ถ้าสื่อสารไม่ชัดเจนนะครับ อย่าบ่นนะครับว่าลูกน้องไม่ทำงาน คือบางครั้งอ่ะผมมาในกิจกรรมอันนึงที่ผมสอนใน Leadership Coaching สอนผู้นำให้เป็นผู้นำอ่ะ ผมให้เขาทำกิจกรรมก็คือเอาจิ๊กซอว์มาสร้างบ้านอ่ะทุกคนสร้างบ้านดิแล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น แต่ละคนจะสร้างบ้านหน้าตาไม่เหมือนกันเลยเว้ยแล้วมันผิดไหมไม่ผิดนะ แต่ว่าโจทย์มันไม่ชัดไง ถ้าเราบอกว่าเรามีรูปแบบบ้านที่ชัดเจน อาจจะมีปล่องนะ อาจจะมีหลังคานะ อาจจะสี่เหลี่ยมเท่านี้นะ มันชัดเจนขึ้นไหมจากตอนแรกแค่บอกว่าสร้างบ้าน ชัดเจนขึ้นนะ แต่ก็หลายหลายคนก็ยังสร้างได้สร้างไม่ได้ เพราะว่า ความชัดเจนมันยังอาจจะไม่ชัดเจนขนาดนั้น จนสุดท้ายแล้วผมมีรูปภาพจิ๊กซอว์เลยว่า อะไรลงตรงไหนบ้างทำได้ ใกล้เคียงกันเหมือนกันหมด สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้คืออะไร หลักๆก็คือว่าถ้าคุณสื่อสารไปแล้ว คนสื่อสารกับคนรับฟังไม่เห็นภาพเดียวกัน มันก็ไม่แปลกเลยครับที่งานมันออกมาไม่ตรง เหตุผลที่เรา ไม่ได้งานที่เราต้องการ เพราะว่าการสื่อสารเราอาจจะไม่ครบถ้วนและไม่ชัดเจนมากเพียงพอ นั่นแหละครับคือปัญหาที่เขาทำงานแบบที่เราต้องการในความคาดหวังเราไม่ได้ งั้นกลับไปดูครับว่าเราสื่อสารภาพของเราชัดไหม เราเข้าใจผลลัพธ์ที่เราต้องการไหม และเขาเข้าใจและเข้าใจกระบวนการในการทำผลลัพธ์นั้นได้ไหม นี่คือการสื่อสารที่ดี แล้วใน Leadership Coaching ของผมก็จะสอนวิธีการเห็นเลยแบบมีประสบการณ์ตรงนี้เลย เพื่อให้คุณได้ เข้าใจเลยว่าการสื่อสารที่ดีและทรงพลังเป็นยังไงบ้าง ผู้นำสื่อสารให้ตรงและชัด ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยนะครับ